โอ้โหโห วันนี้แซนต้ามีของขวัญมาให้โฮโห เจ้าลูดอฟมานี่สิลูดอฟ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีพี่ๆน้องๆช่องอาตุยตุยด้วยนะ
บ ครับ
อ่
ครับ
ผม
า
ปีใหม่แล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยก็อยู่บนความปลอดภัยเนาะก็ไม่ใช้ชีวิตบนความเสี่ยงครับผม
ค่ะ จริง
ครับ ตั้งใจจะทำอะไรก็เริ่มต้นได้แล้วนะฮะ
ครับผม
อืมขอให้สำเร็จสมปรารถนา
ขอให้สำเร็จนะฮะ
ทุกๆคนเลย แล้วก็
ก็อย่าลืมติดตามเทปนี้ที่มีอาตุ๋ยบอกเลยว่าสนุกมาก
ใช่ จริง
ครับผม
แล้วก็ดู reaction ที่ผลงานของน้อง ๆ ได้ในช่องอาร์ด้วยนะคะ
ครับผมหรือว่าพวกเราสองคนจะ
ขอบคุณมากนะ
เฮ้ย
ไปอยู่ใน
ไปร่วม react
เฮ้ย
ช่อง
อย่าบอกนะ
จะไปร่วม react
เราจะได้
ได้เหรอ
ได้เหรอ
ได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่าเนี่ย
ถามอาเลยได้ไหมครับ
ไปสิไปสิ ไปสิอู้สาธุมานะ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 อ่า
เราไปไป react ตัวเองเล่น
ไปดิ
เขินอ่ะ
เขินมากไม่ได้
ฉันนี่มือหงิกอย่างนี้เลยมือหงิกอย่างนี้เลยเออ
เออ
วันนี้วันดีปีใหม่
วันนี้วันดีปีใหม่
Perfect pitch โอ้โหท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
หนึ่งสองสาม
วันนี้วันดีปีใหม่
ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
ยิ้มให้กันในวันปีใหม่พอค่ะ
ไม่
อะไรนะ มาสิ มาสิ
ไม่ ขาดได้ไงอ่ะขาดได้ไงอ่ะ
ขาด snowman เนี่ยมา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 ขอรอบหนึ่งมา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 
หา snowman อ่ะ
ไม่ใช่โรงแรมไม่ร้องอย่างนี้ อ้าว
HappyNewYear ครับทุกคน